สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 21:30 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าที่ประดิษฐานพระบรมศพ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าแท่นเตียงพระสวดพระอภิธรรมซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารจำนวน8รูป สำหรับการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน100 วันจะงดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพระหว่างวันที่ 20-21 มกราคม 2560 และจะเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ตามปกติในวันที่ 22 มกราคม 2560 ส่วนการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลจะเพิ่มเป็นวันละ4 รอบคือในเวลา 10 นาฬิกา 14 นาฬิกา 30 นาที 17 นาฬิกาและ 19 นาฬิกาพร้อมทั้งเพิ่มจำนวนเจ้าภาพร่วมในแต่ละรอบจาก 9 รายเป็น 11 รายเพื่อจัดลำดับการเป็นเจ้าภาพร่วมให้ได้ครบถ้วนทุกรายซึ่งจะมีหนังสือการตอบรับและรายละเอียดการเป็นเจ้าภาพจากสำนักพระราชวังแจ้งให้ทราบก่อนวันและเวลาที่กำหนดให้เป็นเจ้าภาพล่วงหน้า 15 วัน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน100 วันถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 17:30 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ คุณพลอยไพลินเจนเซ่นและคุณสิริกิติยาเจนเซ่นไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาร100 วัน ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่หน้าพระโกศพระบรมศพ ขณะนั้นชาวพนักงานประโคมมโหระทึก สัง แตรฝรั่ง แตรงอน ปี่ กลองชนะ ปี่พาทย์ ทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และเครื่องราชสักการะกราบถวายบังคมพระบรมศพ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรทรงกราบ แล้วประทับพระราชอาสน์พระสงฆ์30 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานเชิญไปตั้งที่โต๊ะข้างธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศพระบรมศพสำหรับพระบรมศพทรงธรรมทรงศีล พระพรหมเมธีรองเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาขันติบารมีกถา จบแล้วสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นมุกพระสวดพระธรรมคถาพระสงฆ์4รูปจากวัดเสนาสนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสวดพระธรรมคาถา จบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรถวายพระเทศและพระสวดธรรมคาถาพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทก
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน
พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมศพ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังมุกด้านทิศเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระสวดพระอภิธรรมทรงคม แล้วเสด็จออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ
วัดอนงคารามวรวิหาร ประกอบด้วยพระมหาเมืองอินอาภากโร พระมหาชุมพลชุติปัญโย พระคำพันธ์ธรรมวิริโย และพระมหาคุณัตสุภกิจโจ ส่วนเตียงพระพิธีธรรมทางทิศตะวันตกจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ประกอบด้วยพระครูปลัดเนียมประภาโต พระ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 7:04 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรเป็นพระสงฆ์จากวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารและวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารจำนวน8รูป ที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพมาตั้งแต่ค่ำวานนี้จนถึงเช้าวันนี้ ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้มีการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน100 วันถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสำนักพระราชวังงดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มกราคม 2560 และจะเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ตามปกติในวันที่ 22 มกราคมนี้ เวลา 11 นาฬิกาหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเสด็จไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการพิธีพระราชทานฉันเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรเป็นพระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดสระเกศราชวรมหาวิหารจำนวน8รูปมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าและฉันเพลกำหนด100 วัน ส่วนยอดประชาชนที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพวานนี้มีจำนวน 48,719 คนยอดเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวนกว่า 7,200,000 บาท จบข่าวราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ